สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับเดี๋ยววันนี้มาชมหลวงพ่อทวดเนื้อว่านพิมพ์สี่เหลี่ยมกดมือนะครับรุ่นอภินิหารนะครับของวัดเมืองยะลานะครับที่พ่อท่านฉิ้นท่านจัดสร้างในปี 2534 นะครับโดยใช้มวลสารเก่าของหลวงพ่อทวดนะครับที่ท่านสะสมมาตั้งแต่ปี 2497 นะครับในหลวงพ่อทวดรุ่นแรกนะฮะของท่านอาจารย์ทิมนะครับ แล้วก็สะสมมาจนถึงปี 2505 นะครับ เกจิที่ร่วมปลุกเสกในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับท่านอาจารย์ทองนะครับวัดสำเภาเชยนะครับแล้วก็หลวงปู่หวานนะครับแล้วก็เกจิสายเขาอ้อรวมทั้งพ่อท่านฉิ้นด้วยนะครับ จะเป็นการกดมือนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีรอยนิ้วมือมีอะไรอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูที่กล่องก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆ ตรงกล่องเนี่ยจะเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับแล้วก็รุ่นอภินิหารนะครับอยู่ดุนด้านล่างนะครับ แล้วก็เขียนว่า อ่านไม่ชัด สักครู่นะครับ เนี่ยนะฮะวัดเมืองยะลาจังหวัดยะลานะครับ สร้างที่นะครับโอเคนะ ข้างในก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะว่าไซส์พระสององค์นี้ก็ไม่เท่ากันนะเนื่องจากเป็นการกดมือในบล็อกนะครับแล้วก็ตัดข้างเอานะใช้ไม้จิ้มเข้าไปตรงก้นด้วยนะครับอย่างองค์นี้เบื้องต้นเนี่ยมีความคมชัดแล้วก็ออกจะแก่ว่านๆหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่ว่า องค์นี้ก็คือว่า เนี่ยนะครับเพื่อนเห็น จำพิมพ์นี้ได้ไหมครับ หน้าเหมือน EQ ซังปี 2505 เลยเห็นไหมฮะเนี่ยนะครับถ้าตัดซุ้มประตูนี้ออกนะครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นซุ้มประตูนะฮะเนี่ยนะฮะเป็นซุ้มประตูของวัดนะครับในปี 2534 นะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นเหมือนพิมพ์ EQ ซังนะครับ องค์แรกองค์นี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับด้านหลังเขาจะมีความลานนะครับเพราะว่าผมสังเกตนะครับว่า จากการที่ การจัดสร้างนะครับเขาจะเอาไม้เสียบเข้าไปแล้วดึงออกมาจากบล็อกนะครับแต่อันเนี้ย ก็คือเสียบตื้นไปนะครับใกล้ๆผิวพระมากเกินไปนะครับเวลางัดขึ้นมาเนี่ย เลยทำให้เนื้อพระตรงนี้นะครับเนี่ยเวลาดึงแรงดันขึ้นมานะครับ ทำให้เนื้อเนี่ยลานแตกไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่ทำให้ด้านหน้าเสียหายนะมีเฉพาะรอยลานข้างหลังก็ดูเป็นธรรมชาติดีเหมือนกันนะครับ เห็นลักษณะวิธีการในการจัดสร้างได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูองค์นี้ต่อนะครับ องค์นี้ก็ จะค่อนข้างรู้สึกเหมือนจะตัดข้างแล้วทำให้องค์เล็กกว่านะครับ เพื่อนดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม ฮะ จะรู้สึกว่าเล็กกว่านิดนึงเห็นไหมครับแต่ก็พิมพ์เดียวกันนะครับเป็นซุ้มประตูแล้วก็มีเหมือนพิมพ์ EQ ซัง05อยู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะแต่องค์นี้เนื่องจาก เสียบไม้เข้าไปค่อนมาทางด้านหน้าแล้วก็ดึงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับทำให้ด้านเนี้ยไม่มีการแตกลานนะครับ แล้วก็จะเห็นเม็ด มวลสารเนื้อแร่อะไรเนี่ยแล้วก็ไขว่านขึ้นเยอะเลยเห็นไหมครับ จะสร้างก็ประมาณเมื่อสัก30กว่าปีที่แล้วนะ แล้วก็ใช้มวลสาร2497นะฮะจัดสร้างใส่เข้ามาด้วยนะครับเราลงกล้องกันสักนิดนะครับเพื่อนๆ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เริ่มจากหน้า องค์พระก่อนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะเหมือน EQ สร้างเลยนะ05นะครับ นี่นะไขว่านขึ้นเยอะเลยนะครับ จะเป็นก้นแบบว่า อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม เจาะรูแล้วก็กดมือถ้ามีละจะมีรอยนิ้วมืออยู่ด้านหลังนะครับองค์นี้จะแตกลานนิดนึงนะ นี่นะครับแต่ก็ยังถือว่าสวยอยู่นะ เดี๋ยวลองดูตรงนี้นะครับ นี่นะ นะครับ โอเคเดี๋ยวดูองค์นี้จะออกเนื้อเทากว่าเห็นไหมฮะองค์นี้จะดำนะองค์ใหญ่เนี่ยจะดำองค์เล็กกว่าเนี่ยจะออกเทาๆกว่านะ แล้วก็ไม่มีการลานนะครับเดี๋ยวดูก้นก่อนนะครับ เพื่อนเห็นไหม มีลายนิ้วมือที่กดลงไปหลังจาก เสียบไม้เข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะมีการปิ้นออกมานิดนึงก็เลยกดเนื้อเข้าไปเพื่อให้เนื้อยุบนะจะได้เรียบร้อยนะเนี่ยก็เลยมีลายนิ้วมือในการกด พระกดมือนะครับก็คลาสสิกดีเหมือนกันนะครับ เห็นไหมแล้วก็ตรงเนี้ย มีไขว่านขึ้นแล้วก็มีเม็ดแร่นะแววๆอยู่เม็ดนึงใหญ่ๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับเป็นสูตรการสร้างแบบหลวงพ่อทวดเลยนะ แล้วก็มีรอยลายนิ้วมืออยู่ทั่วไปเลยนะครับด้านหลังนะ เนื่องจากใช้มือกดลงไปแบบนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็กดลงไปแบบนี้ก็เลยมีมือ เป็นรอยนิ้วมือติดอยู่ด้วยนะครับ ก็น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับเนี่ยนะฮะด้านข้างก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ มวลสารดีมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะของวัดเมืองยะลานะครับ ถ้าไม่ทันปี05หรือปี2497ของอาจารย์ทิมเนี่ย ก็ มาใช้รุ่นนี้ที่มีมวลสารเดียวกันแล้วก็จัดสร้างแบบกดมือด้วยนะฮะแกะบล็อกกดมือด้วยนะ วัดจัดสร้างกันเองเนี่ย มวลสารก็จะใส่ไปเต็มๆนะครับนี่เห็นไหมรอยนิ้วมือนะ ครับ องค์นี้ สวยนะเนี่ยนะครับ เม็ดแรกก็ชัดเลยนะ นี่นะครับ ไขว่านขึ้นขาวๆ กระจายทั่วอะไรเงี้ยพร้อมกับรอยกดมือนะ เดี๋ยวดูด้านหลังองค์ใหญ่อีกสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ชัดเจนนะครับ เรื่องมวลสารมากๆเลยนะ โอเคครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ลากันไปด้วยนะครับ รุ่นซุ้มประตูปี 34 พิมพ์สี่เหลี่ยม ว่าน 2497 ถึง 2505 ของพ่อท่านฉิ้นวัดเมืองยะลาจัดสร้างนะครับ อาจารย์นองวัดสายขาวเสก แล้วก็อาจารย์ทองวัดสำเภาเชยด้วยนะครับ ได้เกจิสายตรงของหลวงพ่อทวดทั้งหมดเลยนะ มาร่วมกันปลุกเสกนะครับ ลองหาสะสมดูนะครับ ถ้ามีกล่องเดิมๆแบบนี้ก็จะยิ่งดีนะครับ จะได้รู้สึกว่าสะสมได้ง่ายนะครับ เนี่ยนะฮะรุ่นอภินิหารนะสร้างที่วัดเมืองยะลานะครับ แต่ในกล่องไม่ได้ระบุพศนะครับ แต่สร้างในปี 2534 นะครับเพื่อนๆ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม